สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะฮะ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก็โควิดก็ยังระบาดอยู่ ก็พยายาม safety ตัวเองนะครับเพื่อนๆออกจากบ้านก็สวมหน้ากากอนามัย มีแอลกอฮอล์มีเจลแอลกอฮอล์ก็ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆออกนอกบ้านก็พกแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะ การ safety ตัวเอง อ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมวิธีการ ต่อสวิตช์กุญแจต่อตรงนะ เพื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า เมท ตองหนึ่งนะ นี่จะว่าบางคันรถรถกุญแจมันเสีย เราไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ เราก็พารถไปให้ช่างซ่อมไม่ได้อาจจะเข็นไปมันก็ไกล เดี๋ยวมาแนะแนววิธีการต่อสายตรงกัน จะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยว ตามมารับชมพร้อมๆกันเลยนะ อ่า วิธีการ ต่อสายตรงของรถรุ่นนี้ ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจำเป็นต้องถอดชุดสี ชุดสีบริเวณนี้ออกนะ ให้มันเปื่อยแบบนี้ แล้วก็มาที่สวิตช์กุญแจนะฮะมาที่สวิตช์กุญแจ มาที่สวิตช์กุญแจ เราจะตามหาสายที่ออกจากสวิตช์กุญแจ จะเป็นสายไฟ เราจะพบสายไฟทั้งหมดสี่เส้นด้วยกัน มีสีแดง สีแดง สีเทา สีดำ แล้วก็ สีดำคาดขาว รถรุ่นนี้ง่ายครับ วิธีการต่อต่อตรงเนี่ย สายปลั๊ก สามเส้นเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ปล่อยลอยไว้ เอามาสนสนใจที่เส้นนี้ เส้นสีดำคาดขาว ถ้ามันจำอยู่ในลักษณะแบบนี้รถเราจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้ ให้เราดึงแจ็คตัวนี้ออกมานะ ดึงแจ็คนี้ออกมา แค่เส้นนี้เส้นเดียวนะ ดึงแจ็คนี้ออกมา ให้มันลอยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลองไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เดี๋ยวคอยสังเกตที่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ หัวเทียนนะอ่ะเดี๋ยวมาที่หัวเทียน ทำการ กดขาสตาร์ทแล้วสังเกตประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียน ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างถูกต้อง มันจะมีประกายไฟออกตรงนี้นะ เห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะผมจะเสียบปลั๊กตรงนี้เข้าที่เดิม แล้วทำการสตาร์ทให้ดูใหม่ อ่าจำสายเข้าที่เดิมเลยนะ เสร็จแล้วมาลองสตาร์ทดู ประกายไฟไม่มีแล้วนะ เป็นแบบนี้สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะ แต่ถ้าชักปลั๊กออกมา เห็นไหมครับ อืม นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในกรณีที่ กุญแจเราเสีย แล้วก็สตาร์ทพารถ ไปหาช่างให้ช่างเปลี่ยนกุญแจให้ หรือจะทำการรื้อเปลี่ยนเองก็ได้เนี่ยน็อตก็มีมีมีเยอะมีแค่สองตัวเนี่ยหกเหลี่ยมสองตัวเนี่ยซื้อกุญแจลูกใหม่มาติดตั้งแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าที่ ก็ทำเองได้ที่บ้านนะถ้าจะเปลี่ยน แต่ถ้าในกรณีที่มันเสียอยู่ตาม ที่ไกลๆ ห่างไกลอยากจะพารถกลับบ้านก่อน หรือว่ายังยังยังไม่มีสตังค์ในการซ่อมก็ ทำวิธีนี้เพื่อที่จะช่วยพารถของเราเนี่ยกลับ กลับไปที่บ้านก่อนครับ แล้วค่อยวางแผนต่อไปว่าเราจะทำอย่างไร กับรถของเราดี ก็คลิปนี้ เอามาให้ชมเป็นแนวทางฮะหวังว่ามันจะพอเป็นประโยชน์กับคนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะ ยามาฮ่าเมท หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ